จะไปเล่น
เอาอย่าล้างน้ำแป๊บนึงก่อนเลย
เอาลูกกู้ไหนเนี่ย
เออก็นั่นแหละกู้นี่แหละ แต่ล้างหน้าแป๊บนึงพ่อจะไปตอนนี้ที่ไหน แต่ล้างหน้าแป๊บ
พ่อแกมันติดตรงนั้นไหน ตอนพ่อทำงานตอนแม่ไม่ทำงานอยู่กับพี่จีมันติดตรงนั้น
อ๋อ พ่อจ๋าจะไปทำงานนะจะไปหน่อยกับย่านะเรา ไปกินกุ้ง กินกุ้ง นะครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราเกี่ยวข้าว พาไปดู พาไปดูรถเกี่ยวที่เป็นหอมเจ้าของ ที่แล้วเป้งหอมได้ดูไหม
ไม่ดู
ไม่ดูอ่ะ ไม่ดูได้ไง
ใช่
ขึ้นไปบนรถ ไปไหมอ่ะ เดี๋ยวพ่ออยู่ตรงนี้นะพ่อขยะทิ้งเนี่ย ไปเร็ว